ลองมายกดูกันว่าได้หรือเปล่า
เออ นี่ ดักปู ดักปู
ดักปู น้ำใสๆ นี่ ดึงมาแล้วอู้มีฝูงปลาน้อยด้วย
หุยได้ปูได้ปูหนึ่งตัว
นั่งกินข้าวแป๊บเดียวได้ปูแล้วเนาะ
ใช่ นั่งกินข้าวไปไปได้แล้วอู้นี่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 
อันนี้มันเหมือนปูเนื้อเลยเนาะ
พี่ปู ปูหิน
ปูหิน
นี่ไง
ปูหิน อ๋อ
ปูหิน นี่ได้มาหนึ่งตัวค่ะ
นี่ไง ได้มาหนึ่งตัว
ตรงนั้นก็จะเป็นเหยื่อล่อคือเนื้อปลานั่นเอง
โอ้
เออหอยเม่นมาอยู่เฮ้ยเฮ้ย
ได้มาหนึ่งตัวแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะหย่อนลงไว้อีกใช่ไหมคะป้า
ใช่หย่อนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะช่วยกันเข้ามา
ต้องหย่อนตรงที่น้ำใสๆเนาะ
ใช่
ที่จะเห็นชัด
อืม
ๆ อืม นี่อุ้ย
อันนี้หอยนางรมเห็นไหมตัวใหญ่ๆ เนี่ยปลาพอ
อืม
อืม
น้ำลดเรื่อยๆปลาก็จะเลาะลงมาต่อยข้างมาเฉาะข้างล่าง
อ
อืมื
ม
กินแต่ว่าส่วนมาก
ดูดูดูฝูงปลา
เราไม่
นี่เดี๋ยวเราจะพามาดู